อืม อืม เฮ้ย เดี๋ยว sniper เอ็ม สองร้อย นะครับ ได้มีการ buff damage หรือเพิ่ม damage ให้นะครับผม และมี sniper อีกตัวหนึงนะครับ ที่ ผู้เล่นนะครับ หลายคนเลยเรียกร้องนะครับ อยากให้มีการ buff damage ขึ้นมา นั่นก็คือสไน L นั่นเองนะครับผม L เขียวและตำนานนะครับ นี่เลย นี่ เขาอยากให้ buff damage มากๆนะครับ damage เริ่มต้นของมันเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ อันนี้คือสเปคเดิมๆเลยนะครับ เดิมทุกอย่างเลยนะครับผม อ่า มันใช้ point ในการซื้อแล้วก็ใช้ฉายาในการซื้อด้วยนะครับ เอาเป็นว่ายศดอกเนี่ยก็คือสามารถมีได้เลยพร้อมกับต้องมีฉายาสไนด้วยนะครับ สไนช่องสุดท้ายเนาะ อ่า ช่องสุดท้ายหรือรองช่องสุดท้าย แต่ก่อนน่าจะรองช่องสุดท้าย เดี๋ยวนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นช่องสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย sniper L เนี่ยมันมีการ buff damage มาแล้วนะ แต่ว่า buff เป็นตัว Recamo มีการปรับ stat นะครับ บอกเลยว่า stat ดีขึ้นนะครับ ไม่มี nerf ลงเลย buff damage จากของเดิมผมจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ประมาณ เก้าสิบ กว่าๆได้แหละนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ความแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง V Recoil ก็ลดลงมาเหลือ ห้าสิบเจ็ด M Speed ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด H Recoil นะครับ ก็ลดมาจากของเดิมเนี่ยจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ แต่ว่าอันเนี้ย เหลือ ห้าสิบสี่ นะครับ กระสุน สิบสอง นัดนะครับ อ่า แล้วก็ค่าระยะของมันเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย เรียกได้ว่า ทำมาดีเลย ตัวเนี้ยทำมาดีมากเลย เป็น คือพูดเลยว่าเป็น sniper ที่ buff มาได้โหดมากนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นคนเล่นสักเท่าไหร่ น่าจะเป็นเพราะว่าเกมไม่ได้เอามาขายด้วยไหมเออ เพราะว่าในในคลังมันก็ไม่มีเนาะ อ่า Dragon Sniper เนี่ยก็มีการ buff damage ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่า stat อื่นๆอ่ะผมไม่มั่นใจว่าได้มีการปรับขึ้นมาด้วยหรือเปล่า แต่ว่า damage อ่ะปรับขึ้นมาแน่นอน ก็คือ damage เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ แต่เรื่องจำนวนกระสุน stat อื่นๆ ความแม่นยำ V Recoil M Speed H Recoil อะไรพวกเนี้ย ก็ถ้าเทียบกับ L Recamo L Recamo เนี่ยดีที่สุดเลย ดีกว่าเยอะเลยนะครับ เออดีกว่าเยอะตรงเรื่องกระสุน อ่ากระสุนเนี่ยสำหรับผมเนี่ยดีกว่าเยอะแน่นอนนะครับ แล้วก็พวก V Recoil H Recoil อาจจะปรับนิดๆหน่อยๆอาจจะดูไม่เยอะแต่แต่ลดมาขนาดนี้นะถ้าเทียบกับไอตัว Dragon Sniper เนี่ยสำหรับผมถือว่าเยอะนะครับ อ่าแล้วก็นะครับในคลังแสงนะครับ วันนี้นะครับ pb ก็เอาดาบเซเบอร์มาลงขายในคลังแสงซองซอมบี้ก็เอามาครับ นี่ครับ แล้วก็เบเล่สับไวครับ อันนี้เบเล่สับไวสีดำเบเล่สับไวแบบเบเล่ฟ้าอะไรเงี้ยสามสิบวันเนี่ยมาจัดกันได้เลยนะเนี่ยเนี่ยคุณดูต้องรีบนะครับเนี่ยแล้วก็มีกล่องสุ่มบาเลตอันเนี้ยไม่ถาวรนะครับอ่าก็คือได้บาเลตการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ซองซอมบี้เหมือนกัน ไม่ถาวรแต่ว่าก็ได้อ่า ซองซอมบี้นะครับเหมือนกันนะครับอ่าได้กี่วันก็ลุ้นเอาเองละกันบาเลก็เหมือนกันนะครับมาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่น L ทั้งคลิปเลยเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมตอนที่มีการ buff damage สไนก็คืออัปเดตเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนาะก็คือผมเล่นหมดแล้วผมเล่นสไนทุกตัวเลยแต่ว่าผมเล่นมันนิดๆหน่อยๆอ่ะมาเดี๋ยวเรามาจัดหนักจัดเต็มกันนะครับก็ผมจะเล่นเป็นนี่นะเบสสับไว item อะไรประมาณนี้นะครับโอเคไม่พูดเยอะครับเข้าเกมไปลุยกันดีกว่าครับไปครับโอเคมาเดี๋ยวมาลองยิงก็ดูได้ดูกันนะครับบอกเลยว่าหนึ่งนัดเที่ยวสวรรค์แน่นอนนะครับถ้ายิงกลางอกนี่แน่นอนชัวร์ๆเห็นปะเมื่อกี้หนึ่งนัดเมื่อกี้ที่เรายิงนี่นี่อันนี้นะครับไม่ไม่มี assist ใครทั้งนั้นนะครับโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาอีกไม่นะอืมแป๊บนึงนะจริงๆอยากเล่นห้องสไนมากกว่านะแต่โอ้โหโดนเหล่าเรียบร้อยโดนเหล่าครับหลุดไปได้ไงครับเนี่ยอืมวันนี้โปยอ่ะนัดเดียวเลยเห็นไหมส่วนมากนัดเดียวเลย
Chain stopper.
ยิงไม่โดนเฮ้ยยัดแน่เลยเฮ้ยโอ้ยตายแล้วโหตะ เห็นปะนัดเดียวแรงแบบแรงมากนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ลำบากมากโดนยิงจากไหนนักหนาก็ไม่รู้ หนึ่งนัด เต็มเต็ม จริงๆเล่นตัวไอดอลแบบว่ายิงชิวๆก็ได้แล้วนะ ดับฝันดีแล้ว ตัวไอดอลก็ได้ เพราะในเมื่อ damage ก็ยิงขนาดนี้แล้วนะครับ <laughs> เออเนี่ยแล้วดู damage ที่ผมทำได้เดี๋ยวตอนเนี้ยเห็นปะ ร้อยเก้าสิบหกนะครับโห damage มันเยอะมากแล้วอ่ะคือ เนี่ยพอใส่หน้ากาก พี บี เอ็น ใช่ปะ เองนี่มันบาเลตดีๆเลยอ่ะบาเลตก็ก็คือถ้าไม่ไม่ใส่ item อ่ะไม่ใส่ item ไม่อะไร damage มัน pure ๆอ่ะอยู่ที่สองร้อยเห็นปะ แต่เอลเนี่ยโอ้โหจัด item อะไรอย่างงี้ปุ๊บ เองนี่มันบาเลตดีๆเลยอ่ะเออแต่ว่าผมว่ามันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเล่นเป็นตัวไอดอลแค่นี้ก็พอละ โอ้โห เอ็ก เอ็ม เจ็ด ไว้ไว้หนีไวๆนะครับตัวไอดอล ตาชื่อเหมือนพ่อที่สี่ฝั่งแดงเลย แล้วแบบชื่อพงชื่อพ่ออะไรครับเนี่ย โอ้ตายแล้วผมไม่เกี่ยวเด้อ เอ เอ็ม เจ็ด ผมเผลอไม่ได้เลยนะนี่ ไปหนึ่งนัด แรงแรงและยิง ยิงสนุกด้วยนะแบบว่า ปืนมันไม่ต้องไอ้นี่มากเลย เพราะถ้าเทียบกับของเก่าคือ ทำขึ้นมาดีจริงๆอะ แต่ L มันกระสุนมันลั่นเร็วมาก มันก็ตรงด้วยเนาะ ตรงมากเลย อันนี้ก็ เฮ้ยอยา ระวังกันให้ดีนะครับ คุณอาจจะยิงไม่โดนก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าสับเร็วๆนะครับเนี่ยแหละคือข้อสรุป นะครับของเจ้าปืนตัวนี้
Chain stopper. Double kill. Triple kill.
อันไหนวะอันไหน
Headshot.
นี่
Double kill. Triple kill. Chain killer.
อือหือ โอ เค
Blue team win.
ดีครับคุณตาขายลูกซอง <laughs> ขายลูกซองก็มา อะไรกันครับเนี่ยสวยครับสวยครับ ขนตุกลุกเลย อะไรอ่ะ
Mission fail.
เอออะไรวะ โอ้ฝั่งเราคนเยอะมากครับ อืมขอเน้นๆ ขอเน้นๆ ขอเน้นๆ headshot you know ครับ โอ้โห สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการพิตาพารีวิว ไปไม่ถูกเลย ตาตุ่งตวง อะไรวะเนี่ยคนคนในห้องนี้เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย <laughs> ปืนดีมากเลยแต่ว่าผมผมยอมรับเลยนะว่าผมยังเล่นมันไม่ค่อยได้วะ มันมันควรจะดีกว่านี้คนดูเอ้ยโอ้โหไปละยา ยาเป็นได้ จริงปืนมันดีครับแต่ ผมยังเล่นไม่ดีพอ ยาไม่มียาไม่มี
Double kill. Triple kill.
เฮ้ยเสียดายว่ะยิงไม่โดน เสียดายอ่ะเขาลงมาทางเดียวกันหมดแล้วอ่ะโอ้โห เมื่อกี้อะไรวะน่ะตัวผมวิ่งหลุดโอ้ตายแล้วเป็นแม่ชีไปแล้วตัวผม ปืนมันดีนะเนี่ยมันมัน จริงว่ะอย่างที่ผมบอกอันนี้ผมพูดจริง ปืนมันดีเว้ยแต่ผมยังเล่นมันไม่ดีพอ เหมือนมันดีได้กว่านี้เหมือนมันโดน กักอะไรมาทักอย่างอะ แบบผมต้องเล่นมันให้ได้ไหม หรือว่าผม เก่งมากเกินไป ไปดีกว่า โอ้ฝั่งเราก็เถื่อนโพด อันนี้ไม่โดนอันเนี้ย
Protection.
อืม อืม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  อืม ตรงเป้านะครับตรงเป้าเลยสไนตัวนี้
Mission.
อะไรวะก็ใช่หลังใช่ เหมือนเหมือนว่าเขายิงปืนกันอย่างเดียวแบบมันไม่พออะครับ เออดีดีดีผมชอบผมชอบ เอ้า เอ้า เมื่อกี้ปาระเบิดติดใครวะนี่ โอ้โหปั๊มเลือดอยู่เรียบร้อย ยาวไหมเนี่ย โอ้โหมัน โอ้ เสียดายคนดูอันนี้ผม ผมยิงเขาไม่โดนไหมนัดแรก อันนี้เสียแล้วก็เสียเวลาเสียเวลาที่เล็ง เสียวโดนมากเลยเงียบๆไม่ได้เก่งครับเก่ง <laughs> เก่งครับ ไม่กล้าบุกไปเลยครับ เพื่อนไม่บุกแล้วครับตาเนี้ย โอ้ย ไม่อยากจะเดินไปเลยครับ โอ้โหสามแยก ยาวเข้า ยาวไม่มีคนดูเฮ้ยห้องนี้เดือดได้ไงวะ ไปกันต่อครับไปกันต่อครับ โอ้ เป็นปัญหาละยังเหลือกันเยอะอยู่เลย เหลือสามสิบสี่ save ครับ save ครับ ไม่กล้าเดินแล้วครับ ไม่ไปไหนแล้วครับอยู่บ้านครับ บ้านเราปลอดภัยแน่เหรอวะ โอ้ จริงอะ จริงอะ ปลอดภัยแล้วแน่นะ <laughs> เจอกันปะน่ะ โอเค เลือดเหลือน้อยครับไม่อยากเดินมั่วๆเลยตอนนี้ ถึงเพื่อนจะอยู่ผมก็ไม่ไว้ใจ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อใจเพื่อนนะแต่เลือดกูน้อยไงประเด็นคือเลือดกูน้อยไง ยิงเล่นยิงเล่น เผื่อเผื่อฟุกไงเผื่อฟุก งานงอกครับเอบนหลุดคุณดู โอเค บุกขวาชนผมดูอยู่ อืม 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 เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเนี่ยพี่มัวแต่เหลาผมอ่ะ พี่มัวแต่เหลาผมอ่ะโอ้โห หูนี่ถือ Saber เลยครับ อือไฮไลท์ motherfucker เลยเมื่อกี้ เออปรับใหม่แม่งโกว่ะเออ มันช่วยมันช่วยผมพยายามคับขันได้ละ เฮ้ยโดนป่ะเมื่อกี้ ไม่เหมือนว่าไม่ได้โดนคนหน้านะครับไม่ได้โดนคนใส่พริกลุงนะ ไปโดนคนในกระจก ยิงมันยิงทะลุกระจก โอ้แต่เจ็บอ่ะผมผมมั่นใจว่าน่าจะ เต็มที่ก็เลือดส้มๆมา ความเป็นไปได้ เลือดยุบเลือดยุบเลยเมื่อกี้ เลือดยุบแน่นอน เกือบตายแล้วครับ โอ้โห
Double kill. Triple kill.
โอ้มาแล้วผมได้ยินเสียง แถวนี้
Protection.
ฝากนะครับ จี จี จานต้น <coughs> มาเว้ยมาเว้ย
Bomb has been planted.
<laughs> พี จี เอ็ม ก็บัฟ โอ้เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงไม่เอามาขายคนดู มันเป็นอย่างนี้ไง มันเป็นอย่างนี้ไง เฮ้ยมันยิงดีมันยิงแบบมันช่วยผมในสถานการณ์ที่แบบ ผมน่าจะเสียเปรียบอยู่แล้วผมน่าจะไม่รอดอยู่แล้วแต่มันช่วยเว้ย เฮ้ยดีดีดีผมไม่อยากบุกเลยว่ะรอบนี้ไม่มั่นใจแล้ว เอาเหอะยิงได้ ยิงชนะหรือเปล่าไม่รู้แต่ยิงยิงได้ก็เป็นพอนะครับโอ้โหผมเนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้เกรงสุดๆกลัวจะเล่นไม่ดี มันไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับสไนตัวนี้ แต่แม่งทำได้ดีว่ะ มีเขาวะอ๋อไม่มีเอาโทษทีครับไม่ไม่ได้ใช้ <laughs> เฮ้ยเขา บุกเขาบุกมาแล้วครับเขาบุกมาแล้วครับ อาจารย์ต้นนะ ได้โปรดครับ โอ้โหผมเพียบเลยเฮ้ย
Double kill.
Go, yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I don't get fly, I got change. Fire in the hole! Bitch, nah, I don't just gotta flip the switch and you can change. Anything you want,
นั่นเองนั่นเอง
your mind's got the key ingredient, it's belief. They were saying that I never be, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope,
กลับบ้าน
go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Triple kill.
ได้ได้ยินเสียงแบบเสียงคนชิปอ่ะ
Blue team win.
ตกใจเลย <laughs> ตกใจเลย เออกูตกใจเลย ผมเซงมาอย่าบอกใคร พี่พี่ <laughs> ผมคนไทยอะดิพี่ รู้อะไรไม่ได้ไปบอกไปบอกไปบอก อย่างที่คุณดูเห็นเลยเนาะกับการเล่นของผมคือในสถานการณ์ฉุกเฉินนะมันกลับช่วยผมได้มากๆเลยอย่างที่คุณดูเห็นกันเลยนะครับว่า sniper ตัวนี้นะครับปรับมาได้โกงมากเอาจริงๆนะผมแอบรู้สึกว่ามันมันโกงแบบแอบโกงกว่า เอ็ม สองร้อย นิดๆด้วยนะเออไม่รู้แหละแต่ว่านะมันก็ถ้าเกิดว่าเกมเอามาขายนะครับแนะนำให้ซื้อเก็บไว้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm